คุณป้าครับ สินค้าที่คุณป้าต้องการมีแค่2กระปุกอะครับไม่เพียงพอกับที่คุณป้าต้องการอ่ะ
เอองั้นป้าไม่เอาละป้าไม่เอาละขอบคุณมากๆนะ
เออป้าแน่ใจเหรอครับว่าจะไม่เอาอ่ะ
เออป้าไม่เอาละขอบคุณงั้นป้าไปก่อนนะ
อ้าว ไอ้มด มันไปไหนของมันวะเนี่ยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าทิ้งหน้าร้าน เฮ้ย ไหนดูซิว่าวันนี้ขายของได้กี่บาท เฮ้ย เงิน ทำไมเงินเหลือแค่นี้อ่ะ ทำไมขายของได้แค่นี้เนี่ย มดไอ้มด ไอ้มด
ครับ ครับคุณแอน คุณแอนมีอะไรเหรอครับ
แกหายหัวไปไหนมา
<laughs> ผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ แอนมีอะไรหรือเปล่าครับ
เงินมันหายไปไหนหมดฮะทำไมเหลือเท่านี้
เฮ้ยไม่เหลือแค่นี้ หาจริงๆด้วย
นี่ไอ้มด แกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับผมไม่ได้เอาไปนะครับ ทำไมคุณแอนคิดว่าผมเอาไปอะครับ
ก็แกเนี่ยเคยติดคุกข้อหาลักขโมยมาก่อนไง
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เอาไปนะครับ คุณแอนอย่าเข้าใจผมผิดนะครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก ไม้ฉันค้นตัวซะดีๆเลยมา ไหนหันหลังสิ
เห็นไหมล่ะครับไม่มีอะครับผมไม่ได้ไปจริงครับคุณแอน
ไอ้มด แกเอาเงินไปซ่อนใช่ไหมฮะไปซ่อนไว้ที่ไหน
ผมไม่ได้ไปจริงๆนะครับผมบอกหลายครั้งแล้วทำไมคุณแอนไม่เชื่อผมบ้างอะ
ถ้าแกไม่ได้ขโมยแล้วจะเป็นใคร
หรือว่า
อะไรของแก
ผมว่าผมรู้แล้วครับว่าใครเป็นคนขโมย คุณแอนไม่ต้องห่วงนะครับผมจะลากตัวไอ้คนที่ขโมยเงินคุณแอนมาให้คุณแอนลงโทษให้ได้เลยครับ
ถ้าเกิดว่าแกพิสูจน์ให้ฉันเห็นได้ว่าแกไม่ได้เป็นขโมยเนี่ยฉันก็จะไม่เอาเรื่องแก แต่ถ้าเกิดว่าแกพิสูจน์ให้ฉันเห็นไม่ได้เนี่ย แกก็เตรียมตัวตกงาน แล้วก็ไปนอนในคุกต่อได้เลย อ๋อแล้วพรุ่งนี้อ่ะไม่ต้องมาทำงานนะฉันให้แกพักงานไปก่อนเข้าใจไหม
ครับ เฮ้ย นั่นมันป้าคนนั้นนี่หว่า ดีละ งานนี้จะต้องเค้นเอาความจริงให้ได้ ว่าป้าขโมยเงินร้านไปหรือเปล่า
มาร์คแม่มาแล้ว มาร์คเป็นยังไงบ้างลูก
ก็เหมือนทุกทีครับแม่
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวก็หายเชื่อแม่นะ
ขอบคุณครับแม่ ถึงมันจะเป็นคำพูดปลอบใจก็เถอะ
ไม่เอาสิมาร์คไม่พูดแบบนั้น นี่แม่ซื้อกับข้าวของโปรดมาร์คมาด้วยเดี๋ยวแม่จะรีบไปแกะใส่จานให้นะ
แม่ครับ แม่ไปเอาเงินมาจากไหนครับ แม่หางานทำได้หรอครับ
เออ แม่ แม่ เออแม่ไปรับจ้างตัดหญ้ามานะลูก แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ต้องโกหก ความจริงอะแม่ไปขโมยเงินร้านสะดวกซื้อมา
เป็นป้าจริงๆด้วยที่ขโมยเงิน ป้า ป้านี่เองอ่ะ ที่ขโมยเงินร้านผมไปอ่ะ
อย่านะอย่าจับป้าส่งตำรวจเลยป้าขอร้องป้าจำเป็นจริงๆที่ป้าต้องทำแบบนี้
ขอโทษนะป้า แต่ถ้าผมไม่เอาตัวป้าไปอ่ะ ผมก็ต้องเดือดร้อนอ่ะ
ป้าขอโทษป้าขอโทษจริงๆที่ป้าทำไปอ่ะเพราะมันความจำเป็นจริงๆอ่ะ ที่ป้าต้องทำแบบนี้ป้าแก่แล้วป้าไม่มีงานป้าไม่มีเงินซื้อข้าวซื้อยาให้ลูกชายป้า
ป้าไม่ต้องพูดหรอก ผมเห็นหมดแล้ว แต่ว่า
นะคุณช่วยป้าเถอะนะ คุณจะให้ป้าทำอะไรป้าก็ยอมป้าไม่อยากติดคุกป้าไม่อยากให้ลูกป้าอยู่คนเดียว และอีกอย่างอ่ะป้าไม่อยากให้ลูกป้าผิดหวังในตัวป้านะคุณ
แต่ถ้าผมช่วยป้า ผมก็ต้องถูกไล่ออกจากงานน่ะ
ป้าขอร้องล่ะป้าไม่มีหนทางจริงๆอ่ะตอนนี้ป้ามืดแปดด้านไปหมด นะคุณจะจับป้าส่งตำรวจหรือส่งเจ้านายคุณเลยนะป้าขอร้องป้าสัญญาว่าป้าจะไม่ทำแบบนี้
ผมเห็นใจป้านะ แต่ว่า ผมจะช่วยป้ายังไงดีเนี่ย โอเค ผมมีวิธีพอช่วยป้าได้อยู่นะ
ยังไงเหรอคะ
ผมเองอ่ะก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง เดี๋ยวผมจะเอาเงินเก็บผมเนี่ยไปให้เจ้านายผม แล้วก็บอกว่าผมจับขโมยได้แล้ว แต่มันหนีไป เท่านี้ก็พอจะช่วยให้ผมไม่ถูกไล่ออก และป้าเองก็พ้นความผิด วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ผมว่าน่าจะ work
แต่เงินที่ป้าขโมยมามันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ถือว่าผมทำบุญครั้งใหญ่แล้วกัน
เงิน นี่มันเงินอะไรอ่ะ
นี่คือเงินที่ผมเอาคืนไปจากหัวขโมยนั่นครับ
นี่แกไปเจอไอ้หัวขโมยที่ขโมยเงินมาแล้วงั้นเหรอ
ใช่ครับ เมื่อวานผมเดินกินลูกชิ้นอยู่แถวๆตลาดนะครับ แล้วผมบังเอิญเจอมัน ผมจำมันได้ ก็เลยตามมันไป จนรู้ความจริงว่ามันเป็นคนขโมยเงินไปจริงๆครับคุณแอน
งั้นเหรอ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่
อยู่นี่จ้ะ
ป้า นี่ป้ามาทำไมเนี่ย
ป้าไปคิดดูแล้ว ป้าไม่อยากให้คุณเสียเงินแล้วก็เดือดร้อนป้าเลยตัดสินใจไม่ยอมรับผิด
แล้วลูกชายป้าล่ะ
ป้าฝากไว้กับคุณหมอที่เขาเคยรักษาสามีป้า คุณหมอเขาช่วยดูแลลูกชายป้าให้อ่ะ คุณคะ ป้าเองล่ะค่ะที่ขโมยเงินคุณไป ป้าเลยไม่ยอมรับผิด
ดี กล้าทำก็ต้องกล้ายอมรับ ฉันจะให้ป้ารับผิดชอบ โดยการมาทำงานที่ร้านฉันกับมด เพื่อชดใช้เงินที่ป้าขโมยไป
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
เดี๋ยวนะคุณแอน คุณแอนจะให้ป้านี่มาทำงานที่นี่กับผมเนี่ยนะครับ
ใช่
ทำไมล่ะครับคุณแอน ทำไมถึงยอมให้หัวขโมยแล้วก็อดีตคนคุกอย่างผม
ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่านายกับป้าเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี แต่ที่ต้องทำอ่ะก็เพราะว่ามีความจำเป็นเหตุผลอันยิ่งใหญ่ก็เลยต้องทำแบบนี้ ไอ้มด แกนี่ก็เป็นคนดีกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสและไม่เอาเรื่องป้า
ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนด้วยนะครับ ฉันดีใจด้วยนะป้า
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีคุณ ป้าคงไม่มีโอกาสแบบนี้
ฉันหวังว่านายกับป้าเนี่ยจะช่วยกันทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานของตัวเองนะ
ค่ะ
ครับ